بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته นะครับสำหรับคาบที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รู้กันไปในเรื่องของ ผู้ที่ได้รับมรดกนะครับทางด้านของผู้ชายนะครับว่ามีใครบ้าง ทั้งหมดนั้นก็มีอยู่15คนด้วยกันนะครับที่จะเป็นผู้ที่ได้รับมรดกทางด้านของ ผู้ชายนั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อใน รายละเอียดของทางด้านผู้รับมรดกที่เป็นผู้ชายนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในหน้าที่10นะครับในหน้าที่10ของหนังสือนะครับ มาดูครับสุอาน หน้าที่10 อิลากัมยุนกอซามุนวาริซูนะ อิลากัมไปยังเท่าไหร่นะครับที่ยุนกอซามุนวาริซูนะที่บรรดาผู้ได้รับมรดกจากผู้ชายเนี่ยจะถูกแบ่งนะครับ ก็คือบรรดาผู้ได้รับมรดกทางด้านของผู้ชายเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนั่นเอง มาดูครับอันนี้เราก็อาจจะผ่านกันมาแล้วนะครับในส่วนของมุกอดดิมะห์ที่มุซันนิฟเนี่ยเขาได้ยกตัวอย่างไปบ้างแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็ จะได้ย้อนกลับมาบอกนะครับซึ่งมันอยู่ในบทของมันเองนะครับ ญาวาบตอบ ยุนกอซามูนะอิลาซาลาซะติอักซามิน กิสมุนยาริซุบินฟารดิฟะกัดวะกิสมุนยาริซุบิตะซีบิวะกิสมุนยาริซุบินฟารดิวะตะซีบิ ญาวาบตอบ อันนี้เราก็นะครับผ่านกันมาแล้วด้วยนะครับถ้าใครยังจำได้ ยุนกอซามูนะพวกเขาเนี่ยจะถูกแบ่งพวกเขาหมายถึงบรรดา ผู้ที่กินมรดกทางด้านของผู้ชายนะครับ พวกเขาเนี่ยจะถูกแบ่งอีลาซาลาซาติอักซามินถูกแบ่งไปยัง3ประเภทนั่นเอง กิสมุนประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือยาริซูบินฟารุดีฟะกอต จะได้รับมรดกในด้านของการกินฟารุดูเท่านั้นนะครับก็คือได้ในส่วนของฟารุดูเท่านั้นนะครับ ฟารุดูมีอะไรบ้างก็คือ1/2นะครับ1/3 1/4ก็คือนุสนะครับนิสแล้วก็ เท่าไหร่ครับซูลุสแล้วก็รูบะนั่นเอง1ส่วน3 1ส่วน4นะครับ แล้วก็เท่าไหร่อีกมันมีทั้งหมดอยู่เขียนดีกว่าครับจะได้ ชัดเจน มี อันนี้นิสครับนิสก็คือ1ส่วน2 1แล้วก็เอาเรียงดีกว่าครับ1ส่วน4ก็คือรูบะแล้วก็1ส่วน8นั่นเองนั่นก็คือ ซูมุน1ส่วน8ครับ ก็อีกด้านหนึ่งก็คือ1ส่วน3ซูลุสก็เท่าไหร่ครับ2ส่วน3ก็คือซูลูซานครับ2ส่วน3แล้วก็1ส่วน6นั่นก็คืออัสซูดุสนั่นเอง อันนี้ก็คือส่วนของฟัรดูนะครับที่ผู้ได้รับมรดกในส่วนของฟัรดูเนี่ยจะได้กินนะครับก็คือมี ทั้ง6เศษส่วนนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ วะกิสมุนยาริซูบิตตะซีบีอีกประเภทหนึ่งก็คือจะกินมรดกในส่วนของตะซีบตะซีบคืออะไรครับตะซีบก็คือส่วนที่มันเหลือหลังจากที่ผู้ได้กินฟัรดูเนี่ยกินไปหมดแล้วนะครับเหลือเท่าไหร่ผู้ที่ได้รับอัลซอบะห์หรือว่าผู้ที่ได้กินแบบตะซีบเนี่ยก็จะเอาไปนะครับ แต่ถ้าไม่เหลือเลยล่ะก็อดไปนะครับคนที่ได้กินอัลซอบะห์ก็อดไปจากส่วนตรงนั้น วะกิสมุนยาริซูบินฟัรดีวะตะซีบี อีกประเภทหนึ่งนะครับวะกิสมุนอีกประเภทหนึ่งก็คือยาริซู จะกินมรดกเนี่ยบินฟัรดีด้วยกับส่วนที่เป็นฟัรดูวะตะซีบีแล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนที่เหลือ ทั้งสองอย่างเลยนะครับอันนี้อีกประเภทหนึ่ง ทั้งสองอย่างเลยที่เขาจะได้กินนั่นก็คือส่วนที่เป็นฟัรดูกับ ส่วนที่เป็นอาซอบะห์ ก็คืออะไรครับแบ่งตามฟัรดูครับแบ่งตามฟัรดูก่อนเขาก็ได้ส่วนที่เป็นฟัรดูไปแล้วด้วย แล้วหลังจากแบ่งฟัรดูทั้งหมดเนี่ยเขาเหลือเท่าไหร่นะครับเหลือเท่าไหร่ในกองมรดกนั้นเขาเนี่ยก็เป็นผู้ที่ได้รับไป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูกันนะครับว่าใครล่ะที่จะได้กินฟัรดูอย่างเดียวกินอัลซอบะห์อย่างเดียวแล้วก็ได้กินทั้งฟัรดูและอัลซอบะห์เลยนะครับ สุอาน ไมยาริซูบินฟัรดีฟะกอด มันใคร ยาริซูจะได้กินมรดกนะครับจะได้รับมรดก บินฟัรดีฟะกอดด้วยกับส่วนที่เป็นฟัรดูเพียงเท่านั้น เพียงอย่างเดียวเลยใครครับที่จะได้รับในตรงนั้นยาวาบตอบ อิสนานี่มีอยู่สองคนด้วยกันนะครับ มีอยู่สองคนที่จะได้ฟัรดูอย่างเดียวเราก็ต้องจำกันให้แม่นนะครับ ก็คืออัซซาวจุวันอะคูลินอุมมิ ก็คือผู้ที่เป็นสามีนั่นเอง แล้วก็อีกคนนึงก็คืออัคลินอุมก็คือพี่น้องผู้ชายนั่นเองพี่น้องผู้ชายของผู้ตายที่เป็นแม่เดียวกัน พี่น้องร่วมแม่นั่นเองที่เป็นผู้ชายนะครับที่จะได้กิน ฟัรดู นะครับ ในทางส่วนของผู้ชายนะครับผู้ชายที่จะได้กินฟัรดูอย่างเดียวนั้นก็คือ สามีกับพี่น้องผู้ชายร่วมแม่นั่นเอง ส่วนอันถัดมาครับ ไม่ยะริซูมันยะริซูบินฟารดีวะตะซีบี อีกคำถามนึงก็คือใครยะริซูจะได้รับมรดกบินฟารดีในส่วนของฟารดู วะตะซีบีแล้วก็อะไรครับอัลซอบะห์พร้อมกันเลย ยะวาบตอบ อิสนานี่ มีอยู่2คนด้วยกันนะครับมีอยู่2คนจากบรรดาผู้ชายที่จะได้รับทั้งฟารดูและอัลซอบะห์ ก็คืออัลอาบูวันยัดดู ก็คืออับก็คือพ่อนั่นเอง แล้วก็วันยัดดูก็คือปู่หรือว่าพ่อของพ่อนั่นแหละนะครับ ก็คือพ่อของพ่อของพ่อของพ่อสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ถัดมาครับ ก็คือจะมีอยู่แค่4คนนี้เท่านั้นนะครับที่เราเนี่ยจะต้องจำนะครับเพราะว่าที่เหลือเนี่ยก็คือได้รับอัลซอบะห์อย่างเดียวนะครับ ดังนั้น4คนนี้เนี่ยเราจะต้องจำให้แม่นเลยนะครับว่า อัซซาวจเนี่ยกับอัคลินอุมเนี่ย2คนนี้เนี่ยได้รับส่วนที่เป็นฟัรดูเท่านั้นนะครับ ส่วน อันอับแล้วก็ยัดเนี่ยอับกับยัดเนี่ยจะได้รับทั้งฟัรดูและอัลซอบะห์4คนนี้เนี่ยเราก็ต้องจำนะครับส่วนที่เหลือเนี่ย ก็ง่ายแล้วนะครับที่เหลือทั้งหมดเนี่ยทั้ง11คนเนี่ยก็คือจะได้รับส่วนที่เป็นอัลซอบะห์อย่างเดียว ซุอาน ไมยะริซูบิตะซีบีฟะกอต มันใครยะริซูจะได้รับมรดก บิตะซีบีในส่วนของการกินอัลซอบะห์การกินส่วนที่เหลือฟะกอตเท่านั้น ใครครับญะวาบตอบ อะฮัดุอัชเราะห์ ก็คือมีอยู่11คนอะฮัดุอัชเราะห์รอจุลัน มีอยู่11คนด้วยกันนะครับ มีใครบ้างล่ะอันอิบนุ นะครับอันอิบนุวับนูฮู อันอิบนุก็คือลูกชายวับนูฮูแล้วก็ลูกของลูกชายนั่นเองก็คือหลาน ลูกแล้วก็หลานที่เป็นลูกของผู้ชายนะครับ ที่หนึ่งก็คือลูกอันดับที่สองก็คือลูกของลูกชาย ไอ้พวกคนเนี่ยพวกคนทั้ง15คนเนี่ยเราผ่านกันมาแล้วแหละใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จำว่าที่เหลือทั้ง4คนนั่นแหละก็คือผู้ที่ได้รับอัลซอบะห์อย่างเดียว มีใครอีกครับวันอะคุอัชชะกีกุ ก็คือพี่ชายแท้ๆวับนูฮูนะครับแล้วก็ ลูกของพี่ชายแท้ๆกับผู้ตายนั่นเอง ต่อมาครับวันอะคูลินอะบี ก็คือพี่น้องชายที่เป็นพ่อเดียวกันวับนูฮูแล้วก็ลูกของเขา ต่อมาวันอัมมุชชะกีกุก็คืออะไรครับ ลุงหรืออาแท้ๆนะครับ ลุงหรืออาแท้ๆก็คืออะไรครับ ผู้ที่เป็นพี่น้องของพ่อผู้ตายผู้ที่เป็นพี่น้องของพ่อผู้ตายพ่อแม่เดียวกันเลยนะครับวับนูฮู ฮูก็คือนี่ครับวับนุนอัมมิชชะกีกก็คือลูกชายของ ลุงหรืออาที่เป็นพ่อแม่เดียวกันกับผู้ตาย ต่อมาว่านะอัมมุลินอาบี ก็คืออัมลุงหรืออาที่เป็นพ่อเดียวกันนะครับ ลุงหรืออาที่เป็นร่วมพ่อนั่นเอง ก็คือผู้ตายยังไงครับที่ผ่านมาผู้ตายเนี่ย ใช่ไหมครับมีพ่ออยู่ใช่ไหมครับมีพ่ออยู่ แล้วก็พ่อของผู้ตายเนี่ยมีพี่น้องอยู่ครับมีพี่น้องที่เป็นผู้ชาย คนนั้นแหละนะครับพี่น้องคนนั้นแหละ หากว่าเป็นพ่อเดียวกันนะก็จะจัดอยู่ในอัมลินอับแต่หากว่าเป็น แท้ๆเลยพ่อแม่เดียวกันก็อยู่ในอัมชะกีกนั่นเอง อัมลินอบีต่อมาครับวับนูฮูแล้วก็ลูกของ ลุงหรืออาที่เป็นพ่อเดียวกันนะครับ ต่อมาอีกคนนึงก็คือวันมุอติกก็คือผู้ที่ทำการปลดปล่อยทาสนั่นเอง อันนี้ในส่วนของมุอติกเนี่ยปัจจุบันก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีเหลืออยู่แล้วนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้จำง่ายขึ้นนะครับมุศอนนิฟเนี่ยก็เลยได้ เขียนเป็นตารางไว้นะครับ เลยได้ทำการจัดเขียนเป็นแบบรูปแบบตารางเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้จำง่ายนะครับ จัดวันนะครับฮาซาจัดวันอันนี้ก็คือตารางนะครับ ตารางที่ ได้เขียนจัดเป็น แบ่งเลยว่าใครเนี่ยเป็นฟารดูใครได้กินฟารดูกับอัศบะและใครเนี่ยที่จะได้รับอัศบะอย่างเดียวนะครับ ดูตารางช่องที่1เลยนะครับ มันยาริซูบินฟารดีฟะกอตอิสนานี บุคคลซึ่งที่จะได้กินมรดกในส่วนของฟารดู ฟะกอตเท่านั้นเนี่ยมีอยู่อิสนานีมีอยู่2คนนะครับ มีใครบ้างล่ะ1ก็คืออัลซาวจ2ก็คืออัลอะคุลินอุม อันที่1ก็คือสามีนั่นเองนะครับ อันที่2ก็คือพี่น้องของผู้ตายที่เป็นแม่เดียวกันนะครับ ก็คือมีอยู่เพียง2คนเท่านั้นนะครับก็จำง่ายเลยนะครับ ก็จำง่ายเลย ก็คือจำไปเลยนะครับสามีกับพี่น้องร่วมแม่พี่น้องผู้ชายร่วมแม่เนี่ยกินในส่วนของที่เป็นฟารดูอย่างเดียวมาดูช่องที่2ครับมันยาริซูบินฟารดีวะตะซีบิอิสนานี สองคนเหมือนกันนะครับมันยาริซูบินฟารดีคนที่จะกินมรดกในส่วนของฟารดูและอัศบะนะครับที่จะได้ทั้งฟารดูและอัศบะในเวลาเดียวกันในคนเดียวกันเนี่ยก็คือมีอยู่อิสนานีมีอยู่2คนเช่นเดียวกัน ก็คืออันแรกนะครับอันเอาวัน วันก็คืออันอาบูนั่นเองก็คือพ่อนั่นเอง ต่อมาซานีอันที่2ก็คืออันจัดดูก็คืออะไรครับก็คืออาบุลอับนั่นเองอาบุลอาบี ก็คือปู่นั่นแหละที่เป็นทางด้านของ พ่อของพ่อนั่นเองนะครับ พ่อของพ่อนะครับพ่อของแม่เนี่ยไม่มีส่วนนะครับพ่อของพ่อเท่านั้นที่อยู่ในเรื่องของกองมรดกในส่วนของผู้ที่เป็นผู้ชายนะครับ สี่คนนี้นะครับจำเลยนะครับเพราะว่าที่เหลือไม่จำเป็นต้องจำนะครับแค่ให้เราเนี่ยเข้าใจว่ากองมรดกมีใครบ้างนะครับเราก็จำแค่4คนนี้แล้วก็ที่เหลือในผู้ที่วันวาริซูนนั่นนะผู้ที่กินมรดกในส่วนของผู้ชายนะครับ ที่เหลือนั้นนะก็เป็นผู้ที่กินอัศบะห์อย่างเดียวนะครับ ก็จำไปอัซซาวจอัคลินอุม คือผู้ที่ได้รับฟัรดูอย่างเดียวอัลอับแล้วก็อันยัดอับุนอับเนี่ยก็คือผู้ที่ได้รับในส่วนของฟัรดูและอัศบะห์นั่นเองส่วนที่เหลือนะครับมันยาริซูบิตะซีบิฟะกอตอะฮัดุอาชะรอ ก็คือผู้ที่จะกินมรดกในส่วนของการเป็นอัศบะห์ก็คือมีอยู่11คนนั่นเอง อันที่1นะครับอัลอิบนุ แล้วก็อิบนุนอิบนีนะครับอันอัคอัชชะกีกอันอัคลินอับแล้วก็อัลอิบนุลอัคชะกีกอิบนุนอัคลินอับ อันที่7อัลอัมุชชะกีกอันอัมุลินอับีอิบนุนอัมมีอัชชะกีกอิบนุนอัมมีลินอับแล้วก็สุดท้ายคืออันมุติกนั่นเอง มีอยู่11คนนะครับมุศอนิฟก็จัดทำเป็นตารางเพื่อที่จะให้มันง่ายขึ้นนะครับในการจำ มาดูครับหน้าถัดไป สุอานมันยาริซูบินนะซะบิมินฮุม ใครครับมันใครบุคคลใดยาริซู ได้รับมรดกบินนะซะบีทางด้านของการเป็นเชื้อสายมินฮุมมินฮุมก็คือมินันวาริซีนาก็คือจากบรรดาผู้ชายนะครับที่ได้รับมรดก ใครกันครับที่อยู่ในด้านของเชื้อสายนะครับ ก็คือกินมรดกในส่วนของ สบับของมันสบับในการได้รับมรดกเนี่ยก็คือในเรื่องของการเป็นเชื้อสายเดียวกันกับผู้ที่ตายนั่นเอง ยาวาบครับตอบ ฮุว เขานั่นน่ะก็คือครับฮุวก็คือมันยะริซูบินนะซะบีมินฮุมเนี่ยฮุวคือมันอาดัสซาวจีนะครับมันอาดัสซาวจี ก็คือบุคคลซึ่งที่นอกเหนือจากสามี วันมุอติกีแล้วก็ ผู้ที่ปล่อยทาสนะครับ ก็คือทุกคนเลยนะครับทุกคนยกเว้นใครยกเว้นสามีกับ มุอติกนั่นเองยกเว้นสามีกับผู้ที่ปล่อยทาส ฟะอินนะฮูมาเพราะว่าแท้จริงทั้งสองคนนั่นน่ะอินนะฮูมาฟะอินนัซซาวนะครับฟะอินนัซซาวจาวันมุอติก เพราะว่าเขาทั้งสองคนนั่นน่ะทำไมล่ะยะริซานีจะกินมรดก บินนิกาฮีวันวะลาอี กินมรดกด้วยกับการแต่งงานวันวะลาอีและการเป็นนายนั่นเอง ครับการเป็นนายที่ปกครองทาสที่เขาได้ปล่อยไป ก็คืออะไรครับสามีเนี่ยจะกินมรดกในด้านของการแต่งงานนะครับ กินมรดกในด้านของการแต่งงาน แล้วก็มุอติกเนี่ยยังไงครับมุอติกก็คือจะกินมรดกเนี่ยในด้านของการ เป็นอันวะละนั่นเอง กินมรดกในเรื่องของการเป็น ผู้ที่ปล่อยทาสนั่นเองนะครับ นะครับเราได้ผ่านกันมาแล้วว่าสบับในการที่คนหนึ่งเนี่ยจะได้รับมรดกนะครับซะบะบุนอิรซีเนี่ยมีอะไรบ้างนั่นก็คือนะซับการเป็นเชื้อสายนะครับการเป็นเชื้อสายเดียวกันกับผู้ตายจะทำให้เขาได้รับมรดก สบับที่2ก็คือนะครับอันนิกะห์ก็คือการแต่งงานสบับที่3นั่นก็คือวะละนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่ได้รับ มรดกในเรื่องของที่สบับเป็นอะไรครับเป็นนะซับเนี่ยก็คือมีอยู่ เท่าไหร่ครับมีอยู่ทั้งหมด13คนนั่นเองยกเว้นสามีกับผู้ที่ปล่อยทาสนั่นเองสามีกินมรดกในเรื่องของการแต่งงาน ส่วนมุติกกินมรดกในสบับในเรื่องของอันวะละนั่นเอง อันนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับ ตัมรี นุนชฟวียุนวะอักลียุนเป็นแบบฝึกหัดชฟวีก็คือ ชฟวีเนี่ยก็คือถามตอบปากเปล่าเนี่ยแหละวะอักลียุนแล้วก็ให้มีการคิดนะครับก็คือคิดแล้วก็ถามตอบกันไปนะครับ เป็นแบบฝึกหัด ลองดูสักนิดนึงนะครับว่าแบบฝึกหัดที่ เขาได้ใส่มาในหนังสือเนี่ยที่มุศลิฟใส่มาในหนังสือเนี่ยมีอะไรบ้าง บิมาซายาริซูอันญัดดุ ด้วยกับสิ่งใดที่ยัดเนี่ยจะได้กินมรดกยัดกินมรดกแบบไหนครับ ก็คือยาริซุนยัดดู บินนะครับบินฟารดีวันอัศบะถ้าเรายังจำได้นะครับก็คือ กินในส่วนของทั้งฟัรดูและอัศบะเลย ว่าบิมาซายาริซุนอาบู อับล่ะกินมรดกแบบไหนเหมือนกับยัดเลยก็คือบินฟารดีวัตตะซีบ วะบิมาซายาริซุซาวจซาวล่ะกินแบบไหนก็คือบินฟารดีอย่างเดียว นะครับ บิมาซายาริซุนอะคูลิอุม ก็คือ พี่น้องชายที่เป็นแม่เดียวกันกินมรดกบินฟารดีเหมือนกันนะครับ ก็ถามต่อไปเรื่อยๆนะครับบิไอชาอินยาริซุลอิบนี บิไอชาอินยาริซุลอิบนู นะครับก็คือลูกชายล่ะกินแบบไหนก็คือบินอัศบะวะบิไอชาอินยาริซุลมุอติกูอัศบะเหมือนกันก็ต่อไปเรื่อยๆเลยบิไอชาอินยาริซุลอะคุชชะกีก ถ้าเราได้เรียนกันในห้องเนี่ยก็คงจะได้ทำแบบฝึกหัดถามตอบนะครับเพราะว่ามุศอนนิฟบอกว่าอะไรครับวะฮากะซาและเช่นนี้แหละตัสอาลูนะท่านก็จะถามตะลามีตะกุมบรรดานักเรียนของพวกท่านเนี่ย วาฮิดันวาฮิดันทีละคนทีละคน ฮัตตายะตะมักกะนูฟีอัซฮานิฮิม ฮัตตายะตะมักกะนูฟีอัซฮานิฮิมจนกระทั่งเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะได้มีความตะมักกะนูก็คือมีจัดการจดจำแม่นยำนะครับ จนกระทั่งพวกบรรดานักเรียนเนี่ยจะได้มีความแม่นยำในอัซฮานิฮิมในสติปัญญาในความคิดความอ่านของพวกเขา ถ้าได้อยู่ในห้องเรียนเนี่ยก็จะถามไปทีละคนครับอันนี้เราก็ดูผ่านๆไปนะครับ เป็นแบบฝึกหัด อันนี้เราก็ทำในหนังสือได้เลยนะครับข้อที่2เนี่ยแบบฝึกหัดที่2แบบฝึกหัดนี้เนี่ยเราก็เขียนในหนังสือไปเลยนะครับ ข้อที่2แบบฝึกหัดที่2นะครับ ตัมรีนุนตะฮรีรียุน แบบฝึกหัดแบบตะฮรีรีนะครับเป็นภาคทฤษฎีก็คือให้ได้เขียนเนี่ยแบบฝึกหัดแบบการเขียนนะครับเขียนตอบวะอามาลียุนและการลงมือปฏิบัตินะครับ ก็คืออะไรครับได้คิดวิเคราะห์แบบฝึกหัดแบบการคิดวิเคราะห์และก็ลงมือทำลงมือปฏิบัตินะครับ โจทย์มีอยู่ว่าอะไรครับอาชิร จงชี้หรือว่าจงบอกนะครับอีลาไปยังมันวาฟะกอนอุนวานะ จงชี้ไปยังบุคคลซึ่งที่วาฟะก็ตรงหรือว่าสอดคล้อง กับอันอุนวานอุนวานก็คือหัวข้อหรือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยหัวข้อเนี่ยนะครับหัวข้อตารางก็คือนี่ตรงนี้ครับหัวข้อทั้งหมด ตรงนี้นะครับ หัวข้อของตารางบิอาลามะติอัสซอวาบ ด้วยกับบิอาลามะติศอวาบก็คือด้วยกับเครื่องหมายเนี่ยเครื่องหมายถูกตรงนี้ครับกับเครื่องหมายถูก ก็คือถ้ามันตรงกับหัวข้อเนี่ยบรรดาบุคคลซึ่งที่อยู่ในช่องเนี่ยถ้าหากว่ามันตรงกับหัวข้อก็ให้เราใส่เครื่องหมายถูกข้างหน้านะครับ วะมันลัมยูวาฟิก และบุคคลซึ่งที่ไม่ตรงนะครับก็คือไม่ตรงกับหัวข้อตารางเนี่ยไอคนที่อยู่ในช่องเนี่ยถ้าหากว่ามันไม่ตรงกับบนอุนวานตรงนี้เนี่ยก็ให้เราใส่บิอาลามะตินขอตอคือให้ใส่เครื่องหมายผิดนะครับฟินยัดวะลีในตาราง ตารางก็มีอาลามะกับตรงนี้ครับมายาริซูบินฟารดี ช่องนี้ก็คือคนที่ได้ฟารดูอย่างเดียวก็ดูว่ามีใครบ้างคนที่ใช่ก็ใส่เครื่องหมายถูกคนที่ไม่ใช่ก็ใส่เครื่องหมายผิดไปนะครับ ตรงนี้อีกครับอันอาลามะมันยาริซูบินฟารดีวัตตะซีบี ช่องนี้ก็คือคนที่จะได้กินมรดกในส่วนของฟารดูและตะซีบ ก็คือมีใครบ้างอันช่องที่3ก็คือมันยาริซูบิตตะซีบีฟะกอต คนที่กินมรดกในส่วนของการเป็นตะซีบอย่างเดียว เราลองมาไล่ดูกันเลยนะครับ ช่องนี้บอกว่าอะไรครับกินฟารดูอย่างเดียวนะครับที่กินฟารดูอย่างเดียวเนี่ยจำได้ไหมครับว่ามีใครบ้าง เราก็ลองนึกดูครับใครจำไม่ได้ก็เปิดย้อนไปดู สองคนที่กินในส่วนของฟารดูอย่างเดียวนั่นก็คืออัซซาวสามีก็ขีดถูกไปเลยครับอีกคนนึงนั่นก็คืออัคลิอุมนั่นเองเราก็ขีดถูกไปที่เหลือแน่นอนไม่ใช่แน่นอนอิบไม่ใช่มุติกไม่ใช่ครับอับไม่ใช่อัมชะกีกไม่ใช่อิบนุอัมลีอับไม่ใช่นะครับ ต่อมาช่องที่2มันยาริซูบินฟารดีวะตะซีบ ส่วนคนที่จะได้รับมรดกในส่วนของการกินฟารดูและอัศบะมีอยู่2คนนั่นก็คืออับและยัดนั่นเอง อับยัดอยู่ตรงไหนขีดถูกไป ยัดแล้วก็อันอับนั่นเอง อัคชะกีกไม่ใช่ครับซาวไม่ใช่ อิบนุลอิบไม่ใช่อัคลีอับไม่ใช่ อิบนุอัคลีอับก็ไม่ใช่นะครับ ต่อมาช่องที่3ครับ มันยาริซูบิตะซีบีฟะกอตช่องที่3ก็คือคนที่จะได้กินมรดกในส่วนของ การกินเอาซอบะเท่านั้นก็มีใครบ้างครับก็คือคนที่นอกเหนือจากทั้ง4คนนั่นเอง ดังนั้นเรามาตัดส่วนที่ มันไม่ใช่ออกไปก่อนเลยเพราะว่ามันมีน้อยนะครับคนที่ไม่ใช่มีใครบ้างล่ะมีซาวใช่ไหมครับ แล้วก็อัคลีอุม แล้วก็อับแล้วก็ยัดนั่นเองเพราะว่า4คนนี้เนี่ยกินแบบ ซาวกับ อัคลีอุม ซาวกับอัคลีอุมก็กินบินฟารดีเท่านั้นนะครับส่วนอับกับยัดล่ะก็กินบินฟารดีวัตตะซีบ การที่ทำตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยยิ่งได้ทบทวนแล้วก็จำแม่นยำเข้าไปนะครับดังนั้นที่เหลือแสดงว่าตรงกับช่องตารางเลยนะครับ เราก็เขียนลงหนังสือ ลงในกิตาบของเราไปนะครับ มาดูหน้าถัดมาครับ อีกสักตัมรีนหนึ่งลองดูอันนี้ก็ ลองดูไปนะครับตัมรีนที่3ตัมรีนซาลิสนะครับตัมรีนุนตะฮรีริยุนวะอามาลีเหมือนเมื่อกี้นะครับเป็นแบบฝึกหัดแบบคิดวิเคราะห์แล้วก็ลงมือปฏิบัตินะครับ คิดวิเคราะห์แล้วก็ลงมือเขียนไปนะครับ อับดิลินวะรอซะตะ บอกว่าอะไรครับจงเปลี่ยนอับดินเนี่ยจงเปลี่ยนวะรอซะบรรดาทายาทต่างๆเนี่ยบะดอฮุมบิบะดินบางส่วนของพวกเขากับอีกบางส่วน บางส่วนเนี่ยก็คืออะไรครับเนี่ยจากที่ให้มาตรงนี้นะครับ จากที่ให้มาเนี่ย ก็ให้เราเนี่ยมาสลับสับเปลี่ยนช่องไปนะครับ ซึ่งในหนังสือมันก็คงจะไม่มีที่ว่างพอให้เราทำนะครับก็ต้องลงสมุดแต่ว่าไม่ได้บังคับให้ทำนะครับไม่จำเป็นต้องทำอันนี้ก็แค่ให้เราเนี่ยดูไปพร้อมๆกันนะครับ จงเปลี่ยนบางส่วนกับอีกบางส่วนฮัตตายัตตะฟิกูจนกระทั่งเนี่ยมันตรงบินอุนวานจนกระทั่งคนที่อยู่ในแต่ละช่องเนี่ยมันตรงกับ หัวของแต่ละอันนะครับหัวเรื่องหัวตารางของแต่ละอันนะครับจนให้มันตรงกัน นะครับวะอัลลิมและจงใส่เครื่องหมายนะครับจงใส่อาลามะ บิอาลามะติสซอวาบด้วยกับเครื่องหมายถูก ก็คือพอปรับเปลี่ยนนะครับพอสลับสับเปลี่ยนจนตารางเนี่ยมันตรงช่องของมันแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราใส่เครื่องหมายถูกข้างหน้า ครับว่าเรามุกัรรอนถึงแม้ว่ามันจะซ้ำนะครับ ถึงแม้ว่าในช่องนึงเนี่ยมันจะ มีวาริสซ้ำกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนอย่างเช่นอะไรครับมันยาริซูบิตะซีบีฟะกอต คนที่ได้กินส่วนของตะซีฟะกอตมีใครบ้างอัพใช่ไหมครับอัพไม่ใช่นะครับอัพไม่ใช่อัพจะต้องอยู่ในส่วนของบินฟารดีและตะซีบนะครับแล้วก็ย้ายอัพมาอยู่ในช่องนี้นะครับ ส่วนซาวล่ะซาวก็คือกินฟารดูอย่างเดียวนะครับแล้วก็ย้ายซาวมาอยู่ในช่องนี้นะครับ พอย้ายเสร็จสับเนี่ยเราก็ขีดถูกขีดถูกขีดถูกไปเลยนะครับ แล้วก็ขีดถูกไป อันนี้เราก็แค่ให้เราเนี่ยได้รู้แค่นั้นเองนะครับไม่ต้องทำก็ได้ครับ ดังนั้นแต่ว่าให้เราเนี่ยรู้นะครับว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นอะไร อับกินแบบไหนครับอับก็กินแบบ บิตตะซีบนะครับบินฟารดีวัตตะซีบส่วนซาวเนี่ยบินฟารดีฟะกอตก็อิบนะอิบก็คือบินอัศบะฟะกอตอิบนุนอิบนีอัศบะฟะกอตอัคลีอุมก็คือบินฟารดีฟะกอต อัมชะกีกบินอัศบะอิบนุนอัคลีอัมอัศบะอัคลีอับอัศบะอัคลีอุมล่ะก็คือบินฟารดีฟะกอตส่วนยัดล่ะยัดก็คือบินฟารดีวัตตะซีบ อิบนุอัมชะกีกก็คือ อิบนุอัมชะกีกบินตะซีบนั่นเองมุติกบิตตะซีบอันยัดล่ะยัดก็คือ บินฟารดีวัตตะซีบก็ตรงช่องอยู่แล้วนะครับอัคชะกีกก็คือบินตะซีบบิตตะซีบก็ย้ายมาช่องนี้อัคลีอุมอัคลีอุมก็คือบินฟารดีฟะกอตก็ย้ายมาช่องนี้นะครับ นี่ก็เป็นแบบฝึกหัดทั้งหมด เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ทบทวนนะครับว่าผู้ที่กินมรดกเนี่ยกินมรดกในส่วนของผู้ที่เป็นผู้ชายเนี่ยมีใครบ้างแล้วก็กินแบบฟารดูมีใครบ้างกินฟารดูอัลซอบะมีใครบ้างแล้วก็กินแบบอัลซอบะอย่างเดียวเนี่ยมีใครบ้างนะครับ อันนี้เราก็เนี่ยจบไปนะครับเดี๋ยว อินชาอัลลอฮ์คาบหน้าเนี่ยเราก็จะมาดูในส่วนของผู้หญิงกันบ้างนะครับผู้ที่กินมรดกทายาทในด้านของผู้หญิงกันบ้างว่ามีใครบ้างนะครับ วันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับวัลลอฮุอะลัมุบิศศอวาบบิลลาฮิตอฟิกวัล Al-hidayah วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์